มาเล็กน,นะเปิดมันยไทโลจะเปิดตจำสูงเลยโอ้โหเหนือ้อร,ร,ร,ร้วนรวนม็ดรีบมา <laughs> เนี่ย <laughs> นี่เดียวนาปหนาดนี่นเนี่ยซบๆเอาเขียบไปกับมือเนี่ยซ้ำเนื้อมือนี่เออเหี้ยว <laughs> ทุเรียนสวนนี่3ปีเกตเดือนครับใส่กอแก้กวสีทางใบใส่ผ่านท่องท่างดินเป็นอินรีเคมีครับ3ปีเกตเดียนนี่เป็นลูกตั้งแต่2ปีเกตเดือนครับปีที่แล้วเด็ดกินแล้วเด็ดซิมแล้วปีนี้ก็ร่างเรือหมอกดอกครับตัวนี้ใส่กอแก้กวมาตลอดครับสีทางใบทุกทุก,ทกเก็บวันครับถ้าสนใจก็ทางช่องกเกษตรทฤษฎีใหม่และพี่นนอครับช่องกเกษตรทฤษฎีใหมนหน่นีแ่แหละใส่ปุ๋ยใส่อินซีกับอยู่นี่นะครับครับ นี่ครับกำลังออกดอกครับเอาไปเบิรงคก็ประจา์นี่เติมออกดอกแล้วครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช้าสวนกะเษธิสตีไม้มนีจิภาพพี่น้องมาฟื้นฟูทุเรียนสําหรับทุเรียนได้มากได้พ้นแล้วปีนี้มันได้มากได้ลก็เก็บเกี่ยวไปแล้วก็จะฟื้นฟูทุเรียนฟื้นฟูให้เร็วเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องฟื้นฟูให้เร็วครับ ปีที่นทนลแล้วนี่ทดลอ่วงไปเลยครับตัวนี้ใส่ไปอยู่ประมาณหาต้นครับือวาน่วยกับสมบูรณ์โอเคครับพี่น้องตัวนี้ใส่ก่อนสิเปิดตาดอกประมาณสองรอบครับใส่ก่อนสิเปิดตาดอกจวเอาาื้อมาฟื้พฟูต้นนะพี่น้องตัวนี้เป็นสารปรับปรุงดินตัวนี้สามารถใส่เด็ดตลอดครับอินซีเต็มอินซีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตาสิงโตครับตัวนี้ค็ไปเอามาแต่ล้านซื้อมาแต่ล้านพาฝันพันไม้ครับพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจก็ยังสิลงเบอร์ทรให้พี่น้อง ตงรงไปทู่ให้ไปใส่นะพี่นอสนใจกับพี่นอกระใสมันนี้กระสิมาฟืนฟูตน้นกระสีมาใส่เห็เบิงว่าเฮาฟืนฟูทุเรียนเฮานี่เป็นประมาณตัวนี้เป็นลายกรมูครับประมาณเก็บสามสี่สิบับสามสิบกว่าครับตอนนี้เลีอยอยู่สิบกว่าครับสามสิบก็หลูกครับตัวนี้เป็นหลายา 3, ลลลนนเาย้าฟืนฟูต้นไปถากตัวน,นี้ก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสิบหมื่นครับก็สิเดตัดออกบางก็ต้องฟื้นฟูไว้ทาเพราะว่าทุเรียนนี่เข้าต้องใส่ทางดินนี่ประมาณสิบวันมันยังถึงสิเดกินครับพี่น้องแต่ว่ากระขาดประแหนะทั่งใบครับกอแก้วอะมิโนโปรตีนอาหารเสริมนี่นะครับพี่น้องก็ใส่ใส่สีตลอดครับทั้งใบทั้งดินนี่ก็คือฟื้นฟูต้นก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนครับอืตัวนี้ก็สารปรับปรุงดินตัวนี้ก็ฟื้นฟูต้น บานย่ำเป็นหมากเป็นผลย่ำเป็นดอกกะมีสูตรอีกอยูพี่น้องกอบจังใจไปเรื่อยๆจากสีลุ่งให้เบิงเรื่อยๆครับพี่น้องแม้ว่าเหมือนนี้มาฟืนฟูต้นหลังจากก็บเกี่ยวไปแล้วประมาณว่าเข้าสีก็บเกีียวไปแล้วเข้าฟืนพูต้นบาได้ครับพี่น้องน,นี่ครับเสีมันครับอินซีเคมีแปดสามสี่าาค,รครับพี่น้องทานพอครับตัวน,นี้ฟืนพูต้นตัวนี้ต้นหนึ่งสีไอยู่ประม่าน สุนเรีนใหญ่นะพี่น้องปลายส่งปุบต้นหนึ่งสีใส่อยู่ประมาณนีนี่นี่นี่ทั้นบบงนี่ครับพี่น้องประมาณทั้งทั้งนี้ทั้งนี้ได้ประมาณสามต้นครับพี่น้องนี่เาทั้งนี่แหละใส่ปลายใบเด้พี่น้องแล้วใส่เบ้างบ่อมันไปใส่เหงาเลยพี่น้องใส่ปลายใบปลายเพิ่มมาปลายสรงปุบนะพี่น้องบ่อมันไปใส่เหงานะนี่ครับ ใส่ใจแหละครับหัวหน่ำแถมเปียกๆครับพี่น้องใส่น้ำหัวหน่ำเปียกๆครับมันก็สิใส่ทั่วไปเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าดูหนีพวุเรียนมันห่างมันจอดกันนด้พี่น้องมันเป็นว่ามันอันนั้นนะห่างมันจอดกันแล้วีตัวนี้ก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิได้ตัดเบิร์ตเด้อพี่น้องวันอาทิตย์นึงแก่แล้ว ขราก็ต้องปืนฟูกอนาะว่ข้างยินนี่มันตีฉากกว่าท้างใบครับพี่น้องมันสีใส่เวลาอยู่ประมาณสิบเมื่ออาทิตย์หนึ่งไ็นสีได้กินนะครับข้างใบกับใส่ใส่เด้ตลอดทุกทุก,ทกเจ็ดวันครับอาหารเสริมครับใส่ายส่งผุกครับนี่ทั้งนี่ใส่สามต้นครับพี่น้องทั้งนี่ได้สามต้นเดือนละครั้งครับ ยันตะค่างตัวนี้ฟื้นฟูร้ายนะครับตัวนี้เดี๋ยโยประมาณสามลูกครับวันไหนตัดเบิร์ครับฟื้นฟูต้นแปดสามสี่ 8, 3, 4, พันทองครับล้านฝาฝันพันไม้น้ํายืนเราเนี่นะครับพี่น้องยังกะจังโตถามนครับสนใจนี่อินซี่สิงโตกับนีครับร้อยเปอร์เซ็นครับสิงโตนี่สามารถใส่เด็ตลอดครับ สิงโตใส่ใส่ใสดูกว่าเคมีกับ่วกพิษครับสายสิงโตมันเป็นปรับสภาพดินตัวนี้ก็แฟครับนี่เบื้องตี้นะครับนวยมันโอ้ยดแข็งเลยพี่นอ้องกาแฟปีเดียวปลูกปีเดียวเป็นนวยเลยครับพี่นอ้องครบครบปีพอดีพว่ปีกายเนี่เอามาปลูกนี่แต่ใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับพี่นอ้องไม่ได้ใส่หลายลรวก็ใส่ตัวนี้แทบไม่ได้ใส่หรอกใส่ทุเรียนเลยก็แล้ว ชืเรียกกันแล้วตัวนี้ก็คือปั๊บสภาพฝืนฟูต้นนะพี่น้อง,น,องอน,นี่ตัวนีนน้เรียกสามหน่วยฝืนฟูดต่วนเฮลิโอครับโมเมนว่าเขาเก็บหน่วยไปแล้วเขาสิฝืนตัวต้นประทันนี่ทุเรียนมันสีส้มสีพันวานเขาต้องใส่ไปก่อนครับส่วนหมากคุณลุงคนก็นสิใส่ก่อนซิฟมือซิฟหามือน,นะครับก่อนสีเจะเก็บเกีก่ยวบา้านนี้ก็อีกประมาณซิฟมือมันสิเบิร์ตครับม้วนรุ่นแก่จัดก็ใส่ไปถ่าเลยครับใส่ไปกับหดหนามปิเปียครับพี่น้องช่วงนี้วัได้่หดคู่มือนะครับพี่น้อง สองวันครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยพี่น้องเบิ้งครับกาเสียทฤษฎีไหมมิยังกาสีรงให้พี่น้องเบิ้งยู่ดอกพี่น้องล่งให้เบิ้งการกับตั้งแต่สะสมอาหารกวดโค่นเปิดตาดอกเดี๋ยวหลุ่นต่อไปกะสีรงให้เบิ้งเสียดๆครับกาเสียทฤษดีไหมกับจบสำเรนะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามเลยครับผมสารปรับปรุงดินตราสิงโตและผ่านทองมีส่วนผสมของกาจโชรส ติดต่อพาฝันพันไม้0898470995